สวัสดีครับ Life Run Story พี่สุรัตน์ จุดเริ่มต้นของความสุข ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นใช่ไหมครับ เพราะว่าพี่สุรัตน์คือ นักวิ่งคนแรกที่เข้ามาขอคำแนะนำ จากผมในเรื่องของการวิ่ง เราพบกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พี่สุรัตน์คือผู้ชายที่เกิดปี สองห้าหนึ่งสอง นะครับ ที่ยังสุขภาพแข็งแรง วัยรุ่น แล้วก็เป็นมิตร พี่สุรัตน์เป็นคนใจเย็นนะครับ ดูเป็น คนอบอุ่น เป็นผู้ใหญ่ ที่ เอ่อ ผมก็ไม่รู้ว่าพี่เขาเคยโกรธใครไหม เคยเกลียดใครไหมนะครับ เพราะเท่าที่รู้จักกันมา พี่เขา ไม่เคยแสดงกิริยาแบบนั้น ต่อใครเลย เมื่อปี สองห้าหกหนึ่ง พี่สุรัตน์เข้ามา ขอคำแนะนำผมในเรื่องวิ่ง และผมก็ให้คำแนะนำไป จน ผลของการ ฝึกผลของการวิ่งของพี่สุรัตน์นั้นดีขึ้นนะครับ มันเลยทำให้ผมนั้น รู้สึกว่า เฮ้ย เรา เราทำได้ มันจึงเป็นแรง แรงผลัก มันจึงเป็นจุด จุดเริ่มต้นนะครับ ที่ทำให้ผม ค้นพบว่า เฮ้ย เวลาเราเห็นเขา ทำได้ แบบที่เราแนะนำ แล้วเรากลับรู้สึกมีความสุข มันมีความสุขกว่า ตอนที่เราทำได้เองซะอีก มันจึงเหมือนทำให้ผมได้ค้นพบความสุขจริงๆ ความสุขที่ได้จากการวิ่ง เพราะว่ามันเป็นความสุขที่สุข มากกว่าตอนที่ได้ ถ้วยรางวัลหรือวิ่งได้เวลาดีๆซะอีก เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องยกเครดิตให้พี่สุรัตน์ที่ให้เกียรติให้ความไว้ใจ ในการที่มาขอคำแนะนำในเรื่องวิ่งจากผม ผมจึงยกให้พี่สุรัตน์เป็น Life Run Story คนแรกของผม และต้องขอขอบคุณพี่สุรัตน์ด้วย ที่ทำให้ผมได้ค้นพบความสุข ความสุขที่ผมได้จากการวิ่ง